เตรียมพบกับซีรีส์เรื่องเยี่ยมที่ได้สร้างปรากฏการณ์แห่งวงการซีรีส์เกาหลี ซีรีส์ม้ามืดจากแดนกิมจิ ที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวความรัก มิตรภาพ สายสัมพันธ์ของคนในครอบครัว Reply วันวาน 1988 ซีรีส์เกาหลีย้อนความทรงจำที่จะนำคุณไปสู่ปี 2500 และซีรีส์เรื่องนี้ยังได้สร้างดาราดังเพียงชั่วข้ามคืน และยังเป็นซีรีส์ที่แฟนชาวไทยตั้งตารอชมมากที่สุด สิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณรู้จัก สิ่งที่คุณผูกพัน ความรู้สึกเหล่านั้นกำลังจะกลับมากับ Reply วันวาน 1988 รวมย้อนความทรงจำไปพร้อมๆกันทุกวันเสาร์เวลา 11 โมงเช้า เริ่ม 6 สิงหาคมนี้ทางช่องวัน 31